สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ SQ o t ค่ะวันนี้เรามาพบกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในตลาดโลก กับ Omoda C5 EV 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการออกแบบที่ทันสมัย เทคโนโลยีสุดล้ำและสมรรถนะที่น่าประทับใจ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ Omoda จากกลุ่มเครื่องยนต์น้ำมันมาก่อน แต่ในครั้งนี้พวกเขาก้าวเข้าสู่ยุคยานยนต์ไฟฟ้าเต็มตัว พร้อมชูจุดเด่นที่ทั้งสวยแรงและขับสนุก เริ่มจากภายนอกตัวถังของ Omoda C5 EV 2026 ถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่ล้ำอนาคต กระจังหน้าปิดสนิทแบบ EV เต็มรูปแบบพร้อมลวดลาย 3 มิติที่ทำให้รถดูมีมิติและโดดเด่นยิ่งขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบ LED Matrix ที่ให้แสงสว่างคมชัดและปรับองศาอัตโนมัติตามการเลี้ยว กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีช่องดักลมด้านล่าง เพื่อช่วยในการระบายความร้อนของระบบมอเตอร์และแบตเตอรี่ เส้นข้างตัวถังมีความโค้งเว้าลงตัวกับมือจับประตูแบบซ่อน ซึ่งช่วยให้ค่าต้านลมต่ำเพียง 0.28 CD ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วดีไซน์แบบ Two-Beam เพิ่มความสปอร์ต และด้านหลังติดตั้งไฟท้าย LED แบบเส้นยาวเชื่อมทั้งสองฝั่งทำให้เวลากลางคืนดูโดดเด่นเป็นพิเศษ สปอยเลอร์หลังคาและดิฟฟิวเซอร์สีดำเพิ่มความสปอร์ต ปิดท้ายด้วยโลโก้ Omoda ขนาดใหญ่ตรงกลางที่บ่งบอกความเป็นรุ่นไฟฟ้าได้อย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ Omoda C5 EV 2026 เน้นความล้ำสมัยและความสบายในการใช้งาน แผงคอนโซลออกแบบแบบมินิมอลแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีหน้าจอคู่ขนาด 12.3 นิ้วเชื่อมต่อกันสำหรับเรือนไมล์และระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้แม่นยำ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบท้ายตัดให้ความสปอร์ต เบาะนั่งหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง พร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันบันทึกตำแหน่ง ทั้งเบาะคู่หน้าและพวงมาลัยมีระบบทำความร้อนและระบายอากาศ เพิ่มความสะดวกในทุกสภาพอากาศ พื้นที่เก็บของด้านหลังมีความจุประมาณ 380 ลิตร และสามารถพับเบาะหลังแบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกได้ระบบแสงไฟ ambient light รอบห้องโดยสารสามารถปรับสีได้มากกว่า 60 เฉดทำให้บรรยากาศภายในดูหรูหราและผ่อนคลาย เสียงเพลงจากลำโพงคุณภาพสูง 8 จุดพร้อมระบบตัดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้การเดินทางเงียบและสบายมากขึ้น ด้านสมรรถนะ Omoda C5 EV 2026 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 204 แรงม้าแรงบิด 340 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในประมาณ 7.8 วินาที ซึ่งถือว่าดีสำหรับรถครอสโอเวอร์ไฟฟ้าในระดับนี้ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 64 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลประมาณ 450 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มตามมาตรฐาน WLTP รองรับการชาร์จเร็ว DC จาก 20%ถึง 80%ภายในเวลาเพียง 35 นาที และถ้าชาร์จแบบ AC 7 kW จะใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมงในการชาร์จเต็มเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยพวงมาลัย Lane Keep Assist ระบบตรวจจับมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring และกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมโหมดมองทะลุใต้ท้องรถเพิ่มความมั่นใจเวลาขับในพื้นที่แคบหรือขรุขระ ในเรื่องราคา Omoda C5 EV 2026 คาดว่าจะเปิดตัวในตลาดต่างประเทศด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 32,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ 1.15 ล้านบาทในไทยก่อนภาษีนำเข้าซึ่งถ้าหากมีการประกอบในประเทศ ราคาก็น่าจะลงมาอยู่ในระดับแข่งขันได้มากขึ้นเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง MG ZS EV หรือ BYD Atto 3 จุดเด่นของรุ่นนี้คือดีไซน์ที่ล้ำสมัย อุปกรณ์ครบและระยะทางวิ่งที่เพียงพอต่อการใช้งานจริง สรุปแล้ว Omoda C5 EV 2026 คือรถยนต์ไฟฟ้าที่เหมาะกับคนที่ต้องการความทันสมัย เทคโนโลยีจัดเต็มสมรรถนะดีและการออกแบบที่แตกต่างไม่ซ้ำใคร ทั้งภายนอกที่ดูอนาคตภายในที่หรูและใช้งานง่ายรวมถึงระบบความปลอดภัยที่ครบครันทำให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่กำลังมองหารถ EV ในปี 2026 นี้